ถ้าคุณอะ ยังคิดว่ากักขังตัวเองยังมันจะต้องมีกรอบในเรื่องของการสอนจะต้องมีนรกมีสวรรค์ติดกันอยู่เนี่ยไม่ต้องไปไหนอ่ะ ข้างนอกมันไม่ได้มีแบบนี้ สนามพลังงานข้างนอกและดาวดวงอื่นไม่มีการลงโทษแบบนี้มันไม่ได้ลงโทษแบบนี้ มันแค่ถ้าคุณอ่ะมีความคิดที่ไม่ดีความถี่คุณมันตก คุณก็ต้องถูกดีดออกจากความถี่นั้น แล้วพอคุณถูกดีดออกมามันก็ต้องมาอยู่ในพื้นที่ที่ระดับสนามพลังงานเดียวกันเหมือนโลกเนี่ย มันดูสีวิไลแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับน้ำคำในคลองแสนแสบ แล้วพวกเราก็ทนอยู่กันได้อะด้วยอารมณ์ลบๆประจุลบความเครียดความโกรธความเกลียดความกลัว อารมณ์พวกเนี้ยที่อื่นเขาไม่มีกัน แต่เราอะมาอยู่กันรวมกันที่นี่เพราะระดับพลังงานเรากันเป็นแบบนี้ เราก็เลยหลุดกันมาอยู่ที่นี่เหมือนถูกจองจำนั่นแหละ แล้วดูว่าเมื่อไหร่เราอ่ะจะสามารถอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันสูงขึ้นได้ก็คือมีความรักออกจากความกลัวความเกลียดความอาฆาตเครียดแค้นพยาบาทต่างๆคุณถึงจะเหมาะสมและคู่ควรเข้าสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้นในอีกสนามพลังงานหนึ่ง มันไม่ใช่ลากกันไปใช้เส้นกันไปว่าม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 ันไปไม่ได้ สุดท้ายคุณต้องถูกดีดกลับเหมือนสนามแม่เหล็กที่มันดูด มันดูดคุณไว้ตามสนามแม่เหล็ก ตามคลื่นพลังงานของคุณที่มีอยู่ เพราะนั้นพอเป็นดวงจิตเราไม่ได้เอาร่างกายนี้ไปมันสามารถไปทรานส์ฟอร์มเป็นร่างอื่นที่อื่นอยู่ที่ไหนก็ได้ เป็นฟอร์มอย่างอื่นที่ใช้ศักยภาพสูงขึ้น ที่สามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ แค่กดปุ่มสามารถไปอีกที่หนึ่งไปอีกดวงดาวหนึ่งที่ไหนก็ได้ แล้วในบางครั้งหลายๆคนน่ะ หลายบางคนดีกว่านะไม่ใช่หลายคนในห้องนี้ บางคนที่อยู่ในห้องนี้ตอนกลางคืนบางทีก็ฝันภาพแปลกๆที่มันไม่ใช่ที่นี่ มันคือความทรงจำเดิมที่ Higher Self ของคุณต้องการติดต่อคุณทำไมเขาต้องการติดต่อคุณเพราะว่ามันเป็นยุคสนามพลังงานที่ ก่อนหน้านี้เรียกว่ายุคสุดท้าย แต่มันโชคดีมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามพลังงานเพื่อเข้าสู่มิติที่ห้าเพื่อให้โลกของเราเนี่ย เข้าอยู่ในอีกระดับหนึ่งของสนามพลังงานที่มันเป็นระดับของกาแล็กซี่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าได้ก็ต้องมีการพัฒนาจิต ถ้าคุณไม่พัฒนาจิต มันก็ถูกบีบอยู่ดี มันก็ถูกบีบให้คุณต้องพัฒนาจิต มันมีแค่ถูกบีบให้คุณเปลี่ยนแปลงถ้าจิตคุณอยากเปลี่ยนแปลงมันก็มีหนทางให้คุณเจอคนเจอกลุ่มคนที่จะสามารถพัฒนาตัวคุณให้ไปอีกในระดับหนึ่งได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงหรือคนไหนที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงจริงๆ คุณก็อยู่ในระดับพลังงานที่เป็นเป็นมิติที่สาม ที่มันเป็นเรื่องของการตัดสิน มันก็รู้สึกว่าทุกข์ เดี๋ยวพอคุณเรียนกันตรงนี้แล้วอ่ะ คุณจะออกจากมิติที่สามอ่ะ ได้ง่ายขึ้น เข้าสู่มิติที่สี่ที่เป็นโลกของวิญญาณ ที่มันเป็นการเชื่อมต่อกัน วิญญาณไม่ได้น่ากลัว เพราะคุณก็เป็นวิญญาณ ถามว่าวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราปฏิเสธวิญญาณ เรากลัววิญญาณ เราคิดว่าวิญญาณมันเป็นผี แล้วเวลาคนที่เรารักตาย ตอนอยู่ก็รักกัน พอตายก็ไล่ออกจากบ้าน เพราะว่าเรากลัว มาคิดกลับกัน ลองคุณเป็นอะไรไปอ่ะ แล้วมีคนไล่คุณอ่ะ เพราะคุณเป็นวิญญาณ คุณในสายตาเขาคุณเป็นผีอ่ะ คุณจะรู้สึกยังไง ทำไมวิญญาณชอบคุยกับครู เพราะครูไม่เคยกลัววิญญาณ แล้วก็การคุยอ่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันก็เลยทำให้เราเรียนรู้ในโลกของจิตวิญญาณอ่ะ ว่าตอนเป็นวิญญาณแล้วมันเป็นยังไง มันคิดยังไง มันรู้สึกยังไง มันเหมือนคนเป็นมะเร็งอ่ะ แล้วอยากจะบอกคนข้างหลังว่า ที่ฉันเป็นมะเร็งเพราะอะไร แล้วจะใช้ใช้ใช้ชีวิตแบบไหน แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์เพื่อให้คนที่ใช้ชีวิตอยู่อ่ะ ระมัดระวังการใช้ชีวิตมากขึ้น วิญญาณก็เหมือนกัน เขาแค่อยากบอกว่า ช่วยเป็นวิญญาณที่มีคุณภาพก่อนที่จะไม่มีกายสังขารเนี่ย แล้วเวลาที่มันไม่มีกายสังขารนี้จริงๆ สามารถที่จะดีดกลับเข้าสู่สนามพลังงานที่เป็นคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น ถ้าคุณอยากคุณยังติดอยู่ในสวรรค์อยู่ คุณมีภาพสวรรค์ คุณอยากจะติดอยู่ในโฮโลแกรมนี้อยู่ มันก็ได้ มันก็แล้วแต่คุณ เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาเกิด เพื่อแก้ไข เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเกิดยากขึ้น เพราะว่าคนทำแท้งเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีลูกเป็นสิบสิบคนเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ด้วยฐานะทางเศรษฐกิจ ถ้าไม่ใช่รวยจริงก็ไม่สามารถที่จะทำกิฟต์หรือทำอิกซี่ได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยการที่มาเกิดเพื่อแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปมันก็ยากขึ้น มันเป็นยุคที่ยากขึ้นในการที่จะมาเกิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาแล้วต้องใช้ชีวิตให้อย่างมีคุณภาพ เหมือนทำม้วนเดียวให้มันจบ แปลว่าไม่สามารถพลาดได้อีกแล้ว เพราะพลาดมาบ่อยมากแล้ว เหมือนเหมือนครูอ่ะ ครูก็พลาด ครูก็พลาด ไม่งั้นคงไม่ได้มานั่งคุยกับคุณหรอก ครูก็ยังต้องอยู่ เพียงแต่ว่ามันบริสุทธิ์มากขึ้นจากการเรียนรู้จากจิตวิญญาณ มันเข้าใจมากขึ้น มันทิ้งได้มากขึ้น อะไรที่มันทำให้เราสร้างอัตตาอีโก้อะ มันทิ้งได้มากขึ้น แค่นั้นเอง แล้วก็เลยมาเป็นครูที่สามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้ เพราะนั้นให้รู้ไว้จิตวิญญาณไม่ใช่ผี จิตวิญญาณอ่ะ มันก็เป็นพลังงาน มันเหมือนกล่องพลังงาน ซึ่งมันรันอยู่ในตัวเรา แล้วก็มาอยู่ใน แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเคยดูหุ่นยนต์ ที่มันจะต้องมีตัวบังคับไหม หุ่นยนต์ไม่มีชีวิต แต่ไอ้ตัวที่ทำ ที่ทำให้หุ่นยนต์เดินได้อ่ะ มันก็คือกล่องพลังงาน กล่องข้อมูล ซึ่งในกล่องข้อมูลนั้นมันก็มี memory แล้วพวกเราก็มี memory ก็คือกล่องข้อมูล มันเป็นกล่องของจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อของเราอ่ะเลยเหนือหัวเราขึ้นไป แล้วก็มารันระบบอยู่ที่จักระที่เจ็ดแต่จริงๆแล้วอ่ะระดับพลังงานของเราอ่ะมันอยู่เหนือหัวขึ้นไปคือจักระที่แปด ถ้าคุณเรียนเรื่องจักระแล้วก็สอนคุณมีแค่เจ็ดจักระ เจ๊งแล้วค่ะเพราะว่ามันจะเชื่อมต่ออีกระดับสนามพลังงานหนึ่งไม่ได้ มันถึงไม่สามารถที่จะ รู้ในเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์ รู้อย่างอื่นได้อะมันเป็นไปไม่ได้มันรู้ไม่ได้มันไม่เชื่อมออกกับจิตวิญญาณอะมันยังไงมันก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเชื่อมได้จริงคุณจะต้องเริ่มรู้มีความชัดเจนมากขึ้นบางคนเคยมีปิ๊งแวบมันก็ปิ๊งแวบชัดมากขึ้น รู้คำตอบมากขึ้นยาวขึ้น จากบางคนเนี่ยอาจจะรู้ keyword เป็นคำๆเช่นนั่งนั่งอยู่คิดอะไรแล้วมันก็ออกมาหนึ่งคำหรือเป็นตัวอักษรเป็นตัวเลขเป็นตัวสัญลักษณ์ แต่เราก็ยังตีความหมายไม่ได้เราแค่เห็นว่ามันมีซ้ำๆ ทำไมตัวเลขมันซ้ำๆ แล้วคุณตีความหมายมันได้ไหม ว่าไอ้เลขซ้ำๆอ่ะมันหมายถึงอะไร บางทีมีตัวเลขยาวมาเหมือนเป็นแบบแมทริกลงมาเนี่ย สามารถสื่อสารได้ไหมคอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย ที่มันเป็นระบบที่มันเป็นระบบ Data ตรงเนี้ย เหมือนคลื่นเสียงที่สั่นสะเทือนออกมา ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นภาษานะ มันเป็นคลื่นวิทยุแบบซึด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 ขึ้นมาแล้วก็แปลงสัญญาณออกมาเป็นภาษา พวกเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราอ่ะ เอาขีดจำกัด ออกอ่ะ ที่มันจะต้องเป็นภาษาไทยไหมที่มันจะต้อง คุณต้องฝึกภาษาจิตอะค่ะ ข้อดีของภาษาจิตแปลว่าคุณสามารถนัดกันได้โดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ คุณสามารถเจอกันได้เหมือนบังเอิญเดินเดินไปแล้วอ้าวเจอกันพอดี เนี่ยไอ้ไอ้พวกปิ๊งแวบแบบเนี้ย มันเป็นภาษาที่คุณใช้ในการสื่อสารก่อนที่จะมีโทร มือถือ โทรศัพท์มือถืออ่ะมาให้คุณใช้ว่าเราสามารถสื่อสารทางไกลกันได้นะแต่ก่อนหน้านี้สื่อสารทางไกลอ่ะมันทะลุนอกโลกเลยก็ได้สื่อสารออกนอกโลกเลยก็ได้ โดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ยังที่เรายังไม่ได้พัฒนา เราก็ยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์กัน แต่ในยุคตั้งแต่แอตแลนติกอ่ะ ช่วงนั้นที่สามารถสื่อสารกับต่างดาวได้อ่ะซึ่งเรามันมาจากที่อื่นอยู่แล้ว การในใช้ในเรื่องของจิตเนี่ยมันก็คือเรื่องปกติ เอาวันนี้ใครที่อยากรู้เรื่องนี้ก็คือพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเพื่อนบางคนอ่ะ ก็ยังแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนบางคน แต่ว่ามันมีคนอยากรู้เรื่องนี้ ครูก็เลยพูดให้คุณรู้ คุณคนที่อยากรู้เรื่องนี้ เพื่อที่จะได้เอาขีดจำกัดของความเชื่อต่างๆ ในเรื่องศาสนาหรือขีดบังคับอะไรคุณตีกรอบคุณอ่ะ ไม่งั้นไปไหนก็ไม่ได้ เราก็ติดกันในกรอบอยู่อย่างเงี้ย ติดในข้อจำกัด ติดในความกลัว กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น กลัวจะทำไม่ได้ พอเราเชื่อมต่อกับตัวเองได้อะ ความเป็นไปได้มันจะสูงกว่าที่เราบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันคือเกม มันคือเกมที่มาเล่น อยากชนะด้วยความสนุกก็เล่น ไม่ใช่เล่นด้วยความเครียด เล่นแบบสนุกสนุกเหมือนเด็กเล่น แค่นั้น แล้วมันจะง่าย แล้วถ้าเกิดคุณชนะเกมแล้วคุณไปไงต่อ คุณถามตัวเองแค่นั้นเอง คุณประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าแล้วอะ คุณไปทางไงต่อ จิตวิญญาณคุณจะไปยังไงต่อ หรือจะอยู่บนโลกต่อ หรือจะช่วยคนต่อ ไม่ผิดนะ ที่ครูพูดนี่คือไม่ผิด คุณสามารถอยู่ต่อได้ เพราะว่ามนุษย์ที่ลงมาอยู่บนโลกมันเป็นฟรีวิลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะอยู่อยากสนุกมาเที่ยวสนุกสนุก แล้วก็มาแบ่งปัน เอ่อ สิ่งดีงาม จริงๆแล้วการมาแบ่งปันอะ mission จริงๆอะคือมาส่งความรัก ความรักความเมตตา ทำให้โลกสวยงาม ทำให้มี connection ในเรื่องของความรัก ทำให้แต่ละคนจดจำได้ว่าเราเคยอยู่ในที่ที่หนึ่งแล้วมันรักกันนะ เออ แล้วมาอยู่นี่แล้วตีกันทำไม แล้วก็มาปลุกเพื่อนให้ตื่นว่าจำได้ไหม เราอะรักกันนะ แค่นั้นเอง อันนี้คือ mission ก็คือมาสร้างให้มันน่าอยู่ มาสร้างให้มันรักกัน แล้วถ้าคุณเชื่อมต่อพลังงานได้จริงๆ แปลว่าต่อให้ไม่มีครู ต่อให้ไม่มีเพื่อน คุณก็ต้องเชื่อมได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีครู ไม่มีเพื่อน แล้วคุณเชื่อมไม่ได้ มันต้องเชื่อมได้ เพราะว่าเวลาที่ต่างคนต่างมาต่างวาระ ต่างคนต่างไป มันไปพร้อมกันยกกลุ่มได้ ในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ เขาเรียกฉุกเฉิน ถ้าคุณเตรียมพร้อมสามารถไปยกกลุ่มได้ เหมือนเหตุการณ์สึนามิ อย่างเงี้ยไปพร้อมกันยกกลุ่มได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย มันก็ต้องไปเดี่ยวๆ มันก็แบบตัวใครตัวมัน เราก็ต้องมีระดับพลังงานที่สูง หรือมันมีคน support ทางพลังงานให้เรา ถ้าไปไม่รอดจริงๆ เหมือนหลายๆรุ่นที่เข้ามาเรียนแล้วมันมีเหตุฉุกเฉิน มีคนในครอบครัวเสียชีวิต แล้วก็มาช่วยกันส่ง มันจะมีกี่กลุ่มที่มาช่วยกัน รู้จักก็ไม่รู้จัก แต่ช่วยส่งได้ ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้คนเก่าๆที่อยู่กับครูอะ ก็จะรู้ว่าการสื่อสารของครูมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาอวดอ้างหรือโชว์ว่าฉันเป็นยังไงเพราะครูไม่ได้เพิ่งเป็น ครูเป็นมาสามสิบกว่าปีแล้วแบบเนี้ย ครูก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง บอกใครว่าครูเป็นใครไม่ต้องมารู้จักเพราะว่าเราเรียนจบกันเราก็ไม่ต้องมาติดกัน